พี่น้องอสสอสมครับรีบส่งรายงานนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว รีบส่งรายงานนะครับ ค่าป่วยการเตรียมโอนแล้วนะครับวันนี้หมอชาติก็เข้าไปเช็คที่กรมบัญชีกลางนะครับ ตารางจ่ายเงินค่าป่วยการเดือนพฤษภาคมออกแล้วนะครับ และอย่าลืมนะครับพี่น้อง ก่อนที่ค่าป่วยการจะออกก็ต้องส่งรายงานครับ ต้องส่งรายงานอสมหนึ่งนะครับก่อนวันที่ ยี่สิบห้า และ ต้องส่งรายงานการสำรวจลูกน้ำนะครับ ทุกๆสัปดาห์นะครับพี่น้องครับ ก็จะเป็นการครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์ พี่เลี้ยงก็จะไปตรวจสอบรายงานอสมหนึ่งที่พี่น้องอสสอสมส่ง ที่เว็บไซต์ อสม ดอท คอม นั่นเองนะครับ พี่น้องครับดังนั้น การที่จะได้รับค่าบริการก็จะต้องทำรายงานให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ จึงแจ้งเพื่อทราบโดยทั่วกันนะครับแจ้งเตือนก่อนล่วงหน้าแต่เนิ่นๆนะครับเผื่อพี่น้องท่านใดมีภารกิจมากอาจจะลืมนะครับก็สามารถที่จะยังพอมีเวลาทำและก็ส่งทันนะครับ วันนี้หมอชาติมีเรื่องมาเล่าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่านะครับ เรื่องราวข่าวสารดีๆหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ